สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผม NottyStory เช่นเคยนะฮะ นี่ก็อยู่กับเกม Ark Survival กับ Map Score Earth นะฮะ ซึ่งวันนี้นะฮะ ผมจะไปจับโกเลมนะฮะ ซึ่งวิธีการจับโกเลมนั้น อ่าไม่อ่ายิงธนูไม่เข้านะฮะ ต้องใช้ปืนปืนใหญ่นะฮะ ยิงอัดหน้า แต่ว่าโกเลมมันไม่อยู่นิ่งๆ ให้เรายิงเล่นๆนะฮะ มันก็จะมีการตอบโต้เรา อ่า อย่างรุนแรง เราก็เตย เออ <laughs> เราก็เตยนะ เราก็เลยต้องสร้างกับดักนะฮะ เพื่อให้มันอยู่นิ่งๆ ให้เรายิงเล่นๆ ให้มันแบบสลบไป แล้วเราก็จับมันอย่างง่ายๆเลยนะครับผม เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ก็คืออย่างแรกเราต้องไปคราฟปืนใหญ่นะฮะ จับลูกกระสุน แต่ว่าอ่าลูกกระสุนเนี่ยเราต้องไปหา obsidian ซึ่งเดี๋ยวเราต้องบินขึ้นไปภูเขาในแถวแถบแถบที่มันมี obsidian เยอะๆ โอเคฮะ ไปกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมไปหาของแป๊บนะฮะ เดี๋ยวกลับมา craft ของ โอเคฮะ ก็มาถึงภูเขาแล้วนะฮะ ภูเขานี้น่าจะมี obsidian เยอะมากนะฮะ เพราะว่าผมเคยมาเก็บที่นี่เยอะพอสมควร โอเค นะฮะ obsidian กันก่อนเลย เริ่มแรกและแถวนี้โกเลมก็จะเยอะด้วยนะฮะ ตรงนี้ อย่างเช่น เห็นตรงเนี้ยเด่นๆเลย เนี่ย ว้า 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 เราเล่น เราเล่น เราเล่นนิดเดียวเอง ทำไมต้องทำร้ายด้วย ไม่ได้เลย โอ้ย แป๊บนึงนะฮะ เกือบตายเลย <laughs> ไม่น่าไปล้อเล่นเลย คริสตัลแถวนี้เยอะแยะเลยนะฮะ แต่ยังไม่เจอ obsidian ว่ะว้าวไม่เชื่อ อันนี้ไงเนี่ยเจอแล้วเจอเจอ obsidian แล้วนะฮะ อ้าว ต้องใช้
A few moments later.
หนักไป สงสัยต้องเดินกลับนะฮะ โอเค เดินกลับก็เดินกลับ โอเคฮะ สุดท้ายต้องเดินกลับนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปตอนถึงบ้านเลยแล้วกันนะฮะ ตามมาเร็วๆ โอ้ยน่าจะนาน ต้องหลบภัยอีก
Twenty-four hours later.
โอเคฮะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว เออ แค่นิดเดียว ใช่ไหม ทางนี้ถูกใช่ไหมวะ ดูก่อน โอเคฮะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว มาถูกทางนะฮะ เอ้ย ลำบากลำบนนะฮะต้อง เดินกับบรอน มาถึงบ้านแล้ว โอเค โอเคฮะ ก็ ต่อไป มาครับ cannon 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 ก่อน cannon ขาดซีเมนต์นะฮะซึ่งซีเมนต์ผมเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นไปเอาอาหารให้โจโจ้ก่อน ซึ่งซีเมนต์เราก็ craft ไปแล้วนะฮะ อย่างนี้ ขาดซีเมนต์หนึ่งร้อยนะตอนนี้มีแปดสิบอยู่ ยังไม่พอ เต็นเต็น โอเค ก่อนอื่น ครับกระสุนก่อนก็ได้ฮะ กระสุนขาด อ่าตัว gunpowder ซึ่ง gunpowder เนี่ยก็จะใช้ ตัว อันนี้นะฮะสี spark power powder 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 นะฮะก็คือใช้ อ่า flint กับหิน ก็หาไม่ยาก อันนี้แหละแล้วก็ craft ไป โอเค ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือ ซ่อม <laughs> ซ่อมซ่อมหน้าไม้ก่อนหน้าไม้พัง อ่าโอเค โอเคฮะตอนนี้ก็ได้แค่รอนะฮะ ระหว่างรอนะฮะเราก็จะไปคราฟอ่าฐานหรือ กับดักกันก่อนเลยกันนะฮะแล้วกันนะฮะ แล้วก็ กับดักที่เราจะทำก็คือเป็นประตูนะฮะประตูใหญ่ประตูไดโนเสาร์ น่าจะพอนะอันเนี่ย สามอันนะ ขาดไม้ ไม้ใกล้ๆไม่มีปัญหา โอเคฮะก็ได้กับดักมาพอสมควรแล้วฮะก็เป็นประตูหินนะ มันก็ อาจจะสามารถทำลายหินได้นะฮะแต่ว่า อาจจะไม่ได้ทำลายได้เร็วขนาดนั้น ก็อาจจะพอถ่วงเวลาเราได้นะฮะ กินน้ำก่อน โอเคฮะส่วนในส่วนของ gunpowder ก็ครบแล้ว นะครับอีก อ่านี่อีกด้วย แล้วก็ซีเมนต์ก็พร้อมแล้วนะฮะซีเมนต์ก็ร้อยหกสิบสองอัน อาเจนทาวิด โอเค ต่อไป เฮ้ย gunpowder ยังไม่ได้ craft นี่หว่า craft มาแต่อะไรนะ อ่า spark powder ต่อไป <laughs> gunpowder ใช้ถ่าน ซึ่ง ไม่ยากถ่านมีเยอะแยะ นี่ฮะถ่าน เต็มเลย โอเค ก็ craft gunpowder เข้าไป ตอนนี้ก็รอ gunpowder เหมือนเดิม อากาศมันชักร้อนเหลือเกิน เราขาดเหลือแค่ อ่าเรา craft cannon ได้แล้วนะฮะ เนื่องจากเรามีซีเมนต์ครบละ ก็ craft cannon เข้าไป อ่า โอเค เราได้ปืนใหญ่มาละ เหลือที่เหลือเป็นกระสุน ซึ่งจริงๆผมว่า craft กระสุนไว้เยอะแล้วล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ craft เพิ่มอีก อ่า ซีเมนต์ก็ต้องการเยอะอีกนี่ว่า อ่า ซีเมนต์ไม่ขาดแคลนนะฮะ เพราะว่ามันต้องการแค่หิน อืม craft เพิ่ม ซีเมนต์เพิ่ม อ่า มาดู gunpowder ได้ยัง gunpowder แปดสิบอันละ น่าจะพอใช้นะ แปดสิบอัน อ่า ได้สองลูก <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วนะฮะ เราได้ทั้งกระสุนแล้วก็ปืนใหญ่มาแล้ว แต่สิ่งที่ขาดไปคือตอนนี้มันมืดค่ำแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้าแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ ก็เช้าแล้วนะฮะ ก็ต่อไปเราก็จะไปล่าโกเลมกันเลยนะฮะ ซึ่งของก็เตรียมพร้อมหมดแล้ว ปืนเตรียมไว้สองอันนะฮะ เผื่อแตกอันหนึ่ง โอเค ไปเลย ล่ากันเลยดีกว่า รู้สึกว่าเราเคยเจอไอ้โกเลมอยู่แถวนี้ครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนที่เรามาตั้งถิ่นฐานตรงนี้ ก็น่าจะอยู่ประมาณแถวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ เคยเจอตัวหนึ่งนะ ใช่ตรงนี้ปะเนี่ย ที่เราตกใจสะดุ้งโยงอะไม่มีอะตรงเนี้ยไหนวะโผล่มาจ้าเอ๋เลยไม่ตั้งตัวนะ มีเหรอ อย่าบอกนะเราต้องไปหาที่ภูเขา ไม่ใช่ดิ ไหนวะ อ่ะอันนี้ไงเจอแล้ว <laughs> ตกไปเร็วเลยเอ๊ะ ต้องเราต้องวิ่งซิกแซกนะฮะเดี๋ยวมันขว้างหินโดน นี่มาตามมาเดี๋ยวเราว่าจะล่อไปตรงกว้างๆนะฮะแล้วก็ใช้กับดัก ขังไว้ มาตามมาไอ้บึก ใช้ธนูยิงล่อดีไหม อืมไอ้บึกซื่อบื้อ อืมไม่โดนหรอกจ้ะ แน่จริงตามมา แน่จริงตามมาเลย มามามา ตรงไหนดีฮะตรงตรงนี้ไหม หรือตรงไหนดีนี่ก็โอ้โหเกือบไปมัวแต่ดูที่ดูทางเฮ้ยเดี๋ยวในสาวเรามาอยู่แถวนี้ทำไมวะเนี่ย ต้องล่อมาตรงนี้ ตรงนี้ดีไหมหรือตรงนี้ ตรงนี้ดีกว่าฮะน่าจะกว้างพอ โอเคมา รอมันมา เตรียมก่อน มาเดินมา อ้าว เฮ้ยอันตรงนั้นก็ได้ตรงนั้นก็ดี มันจะได้เดินติดหินข้างหลังไง แล้วก็ปิด ข้างหน้า หนึ่งที่ แล้วก็ ที่ที่สอง อืมอืมอืมยอมยอมเสี่ยงเออ เอ้าเฮ้ย ขึ้นได้ไงวะ ไม่ใช่แล้วบ้าปะเนี่ย ต้องต่อสูงแค่ไหนอ่ะ ไอ้ติดแล้วมันติดแล้ว ยืนนิ่ง นี่แหละจังหวะของเรา โอ้ย โอ้ แรง ฮะ ออกได้ไงวะ จะสำเร็จไหมเนี่ย อ่ะรอบมันเข้าอีกรอบ เข้ามาเข้ามาไอ้บึกซื่อบื้อ โอ้ยโอ้ รองเท้าขาด ไม่เป็นไรเท้าขาดไม่เป็นไร ติดอีกที่ปิดไว้เอองั้นแหละ น่าจะได้แล้วนะ ต่อไปตั้งปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอือหืออือหืออือหือ ตรงนี้แหละ ต่อไป ตรงนี้ดีไหม อิมอัพเอ็มอัพ เอ็มอัพ เฮ้ยมันไม่สนใจเราเลยอะ อัพอีก น่าจะสูงพอแล้วนะ โอ้ยหิวน้ำหิวน้ำโชคดีนะฮะเตรียมขวดน้ำมาสามขวด เฮ้ยไอ้บึก สนใจทางนี้ทีวะ ต้องหันไปในทางนู้นเราต้องยิงอัดหน้านะฮะ เราใส่กระสุนก่อน ใส่กระสุน เรามาหันหน้ามา หันหน้ามาเอาอุ้ยโดนตัว ไอ้บึกไอ้บึกชื่อบื้อ โอ้โห อืมโดนปืน ใส่ใส่กระสุนก่อน เฮ้ยหันมาดิ ต้องทำไงให้มันหันวะเนี่ย โอ้ โดนได้ไงวะ โอ้ยจะตายเอาเออนั่นแหละ อืม ต้องตรงนี้เท่านั้น เดี๋ยวต้องล่อเอา โอ้ยมันทำลายหินไม่ได้ฮะ เฮ้ยอยู่นี่เว้ยโอ้ย โอ้โหปืนแตก อ่า เออหรือต้องสร้างตรงไหนวะเนี่ย อ้อตายไม่ทันระวัง ไง ค่อยย่องค่อยค่อยย่อง ค่อยย่องค่อยค่อยย่อง โอ้มันตื่นแล้ว รีบรีบเก็บของหนีอ๋อ เกือบตายทีเดียว ยังไงดีวะ เอ่อ ซ่อมก่อน ซ่อมซ่อมชุดก่อนนะฮะ ใส่ชุดก่อน อืม สงสัยต้องล่อมาทางนี้หรือเปล่า จะตายอีกรอบไหมเนี่ย อือหือ ต้องใกล้กว่านี้ป่ะ ถ้าตรงนี้อ่ะมันจะขว้างหินโดนป่ะ ลองตั้งปืนก่อน M up M up M up ต้องอัพเท่าไหร่เนี่ย ต้องสูงประมาณไหน อืมปืนจะแตกเอาแล้วเนี่ย อัพได้สุดแค่นี้เหรอ ฮ่าสงสัยได้ไปคราฟคืนเพิ่มมั้งเนี่ยฮะ อ่า ว่าเดี๋ยวขออนุญาตคราฟปืนเพิ่มนะฮะเดี๋ยวกลับมา แป๊บเดียว
Twenty-four hours later.
ป้อมหินเราจะแตกก่อนไหมเนี่ย โอ๊ย เดินไม่ระวังทะเลอะทะล่า โอ้ก็คราฟกลับมาแล้วนะฮะ อ่าครับมาเพิ่มสองอันเลย อืม อืม เอ็มอัพ เอ็มอัพ ขวาหน่อย โอ้โหเฮ้ย เอ็มอัพ นะสุดแค่นี้ใช่ไหม ชอบหันมาทางนี้ใช่ไหม ยิงตูมอัดหน้า ดื่มน้ำดื่มน้ำ น้ำทางนี้ ขวาหน่อย ขวาอีกนิดนึง เอ้า หันไปไหนอะน่ะ หันมา เฮ้ย โอ้โหหิวอีกอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปืนจะแตกเอา ต้องหันซ้าย แต่ยิงตอนไหนวะ โอ้โหวืดครับผม หันขวา อ่าใส่กระสุน กระสุนไว้ อ้อวิ่งไปหาหิน อันนี้ต้องระวังให้ดี อืม มาแน่จริงมา อุ้มอัดหน้า อ่าโอเคมันค้างตรงนี้ละ อึ๊บอือหือเรียบร้อย อ่าก่อนอื่นขอ ตั้งหลักก่อน อ่ามันหันมาทางนี้ละมันหันมาทางนี้ อือหือ มาทางนี้สิวะ เฮ้ย โอ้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  อืมปืนแตกอีกอันแล้ว ปืนเหลืออันสุดท้ายนะฮะ อ่า ต้องไปค้าปืนเพิ่มไหมเนี่ย ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าตายอีกรอบค่อยไปค้าเพิ่ม เฮ้ย อืมอัดหน้า อืม save ปืนไว้ save ปืนไว้ อืม อ้าวล้มแล้ว <laughs> ว่าจะล้ม มันกินหินนะฮะ อ่าใส่หินไป อ๋อไม่ไม่กินอันนี้ใช่ไหมไม่กินทราย โอเค โอ้ เกือบตาย รอบที่สาม โอเค ตอนนี้ก็รอนะครับผม ระหว่างรอก็อืมหั่นศพตัวเอง โอเคฮะจังหวะที่รอก็ไปคราฟอานไว้ก่อนเลยนะกันนะฮะ พอตื่นจะได้ขี่เลย นี่อะไรอ่ะ ไม่ใช่นี่หิน โอเคไปคราฟอาน ชึบ อานของโกเลมนะฮะโกเลม เลมฮะมีอ่ะ อันนี้ไง rock golem โอเคเอากระสุนคืน เอาฐานไปด้วย ฝากฝาก โอเคได้อ่านมาละ ใช้อะไรบ้างดื่มดู มีของครบแล้วไง คราฟได้เลยก็คือใช้ไฟเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะหนังสองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็เหล็กสามสิบห้าใช้ของทรัพยากรไม่เปลืองเท่าไหร่ เดี๋ยวเติมน้ำก่อน ตอนนี้ก็ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะระหว่างที่รอแล้วก็ กางเต็นท์ อยู่ในเต็นท์รอ เย็นๆนะฮะในเต็นท์ อ่านอนไปเลยอ่า ก็รอไป รอในเต็นท์เย็นๆจะได้ไม่หิวน้ำมาก
A few moments later.
ห้า สี่ สาม สามครึ่งเฮ้ยทำไมมันนับขึ้นวะโอเคไม่เป็นไร จะได้แล้วฮะใกล้ฉีดแล้ว นิดเดียวนิดเดียว ได้แล้วนะครับผมกับ golem rock อ่า elemental ของเรานะฮะ ตั้งชื่อเลยโกเลม คุง โกเลมคุงนะฮะ อ่า ก็ ทำลายนี้ทิ้งก่อน ได้มาแล้วนะฮะกับโกเลมของเรานะฮะ ซึ่งมีท่าอะไรบ้างเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะท่าแรก ทุบพื้นทุบพื้น ขวานี่ ขว้างหิน อ่ะขว้างขว้างให้โดนสิ เออไงล่ะเวลอัพเลย แล้วก็กด C ทำอะไร อืมฟาร์มหินอย่างเยอะ โอ้โห แต่น้ำหนักน้อยไปอะแต่ไม่เป็นไร โอ้ถ้าอยากได้หินนี่คือใช้ golem ฟาร์มแป๊บเดียวนะฮะ ได้เลย ก็ประมาณนี้เลย โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ จับ golem มาได้หนึ่งตัวนะฮะ หรือ rock elemental ซึ่ง rock elemental ของเราก็ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ มีเลือดเยอะมหาศาลมาก ห้าพัน เลยเนี่ย โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับ part หน้าจะมาทำอะไรนั้นก็คอยติดตามชมรับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?